และ EP นี้นะ ผมจะมาเรื่องจัดอันดับรถซิ่ง 90 ยอดนิยมนะครับ สูงสุดของ Honda นะ ขอสักครั้งขอสักครั้งบุญตุนะบุญตุต้องบอกว่าบุญตุเลยนะ ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับวันนี้อยู่บ้านพี่ชายผมนะครับพี่ชายคนหนึ่งนะพี่หงบอกก่อนชื่อพี่หงนะครับเขาเป็นนักสะสมรถเหรอจริงๆก็ชอบรถมากกว่าเล่นรถ 90 มี 90 ที่เป็น rare item ทั้งนั้นเลยและ EP นี้นะผมจะมาเรื่องจัดอันดับรถซิ่ง 90 ยอดนิยมนะครับยอดนิยมของ Midnite Garage นะครับอย่าแบบดราม่าอ้างอิงมีรุ่นนู้นรุ่นนี้นะครับเอาที่ผมชอบและเผอิญพี่หงมีรถซิ่ง 90 ยอดนิยมที่เป็น rare item นะ rare item ทั้งหายากและเรื่องราคาที่ทุกวันนี้แพงขึ้นมากๆนะครับผมเอาอยู่ gen 90 นะไม่ได้ข้ามปี 2000 นะครับพี่โฮมีอยู่ 3 คันมีอยู่ 3 คันนะไปดูกันดีกว่าว่ามีคันไหนบ้างนะครับแต่อันดับที่ 1 พี่โฮไม่มีแต่ที่นี่ตอนนี้มีอยู่ 3 คันของพี่โฮนะครับเราไปดูดีกว่านะครับว่ารถซิ่ง 90 ยอดนิยมที่ผมจัดอันดับนะมีอะไรบ้างนะครับไปดูอยู่ข้างหลังผมแล้วนะนี่ไปเลยไปเลย ครับตอนนี้นี่ข้างหลังผมนะครับจตุรเทพรถซิ่ง 90 นะจริงๆต้องเรียกอะไรเบญจภาคีเหมือนพระเครื่องนะแต่อันดับ1ไม่อยู่ที่นี่นะครับอันดับ1ต้องไปหาอีกอยู่เก็บไว้แบบว่า rare item สุดๆของจริงนะอันนี้ผมพามาดู4อันดับก่อนนะครับนี่พาเจ้าซูป้ามาด้วยบอกนิดนึงพี่ฮงหาซูป้าเหมือนกันแต่บังเอิญพี่ฮงซื้อซูป้าตัว 90 มาแล้วเลยไม่ได้ซื้อซูป้า 80 นะครับนี่ซูป้า 90 ดูก่อนไหมนี่พี่ฮงมีซูป้า 90 แล้วพี่ฮงเลยบอกว่ายังไม่เอา 80 เพราะว่าตอนนี้มี 90 แล้วโตโยต้าซูป้าตัวใหม่นี่รอเรา เอาวันนี้เราจะพามาเรื่อง 90 ดีกว่าจัดอันดับผมจัดอันดับให้แล้วอันดับในใจนะอันดับที่ผมจัดมีทั้งเรื่องความหายากนะครับและเรื่องราคาค่าตัวที่ทุกวันนี้มันแพงขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆลองทายว่าอันดับไหนก่อนอันดับไหนอันดับไหนอันดับ5นะครับอันดับ5รถ 90 ที่มีความแรแล้วก็ราคาสูงนะครับผมยกให้เป็น Toyota Supra คันนี้นะ อันดับ 5 นะครับ คันนี้เอง Toyota Supra นะ Supra Part Top Secret นะครับ คือบอกก่อนว่าไม่มี part เดิม เลยเอาเจ้า Supra Top Secret คันนี้ที่ลงขายไว้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะ คันนี้เป็นอันดับที่ 5 นะครับ ณ วันนี้ Supra บ้านเรายังพอมีเยอะอยู่นะครับ ต่างประเทศก็ยังเล่นกันเยอะ ที่ผมให้อันดับ 5 เพราะว่าเรื่องความ rare อาจจะหายังไม่ยากเท่า 3 คันข้างหลังนะครับ อันนี้เลยได้เป็นอันดับ 5 นะครับ ราคาวันนี้ขึ้นไปเยอะมากแล้ว แต่ก็ยังถูกกว่าหลังข้างหลังผม 3 คันนั้นนะครับ นี่คันนี้มาให้ดูหน้าตาห้องเครื่องให้ดูเครื่องด้วยว่าเครื่องของแต่ละรุ่นเป็นยังไงนะครับ ข้อดีข้อเสีย Supra เมื่อสมัยผมเท้าความไปสัก 5 ปีดีกว่า 5 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้ว Supra หลักแสนหาได้นะ หลักแสนคือหลายๆแสน 8 9 แสนถึงล้านหาได้นะครับณวันนี้ค่าตัวทะลุ 2 ล้านไปแล้วนะครับ คันนี้ก็ขายอยู่2ล้าน2แสนบาทนะครับ นี่หน้าตาห้องเครื่องนี่หน้าตาเครื่องของคือรถทุกคันที่นี่เป็นเครื่องเดิมหัวใจเดิมนะครับ ไม่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องนะครับ เป็นเครื่องเดิมหมดนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2J Turbo นะครับ เป็นเครื่อง 6 สูบ 3,000 ซีซีนะครับ นี่ twin turbo หน้าตาจะแบบดุดันนิดนึง แรงม้าตามสเปคไม่รู้ <laughs> ตามสเปค 280 แรงม้านะครับ คันนี้เดิมๆเลยเกียร์ออโต้นะครับ โดยส่วนตัวผมว่าจุดแข็ง Supra เลยคือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2J Turbo นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 ซีซี 6 สูบ 3,000 ซีซีนะครับ ในตระกูลเครื่อง 6 สูบไม่ได้เป็นเครื่อง V นะ เป็นเครื่องที่ CC เยอะที่สุดนะครับ modify ง่าย ทนได้แรงม้าเยอะ นิยมเอาเครื่องของ Supra เนี่ยครับไปย้ายใส่ในหลายๆ body นะ ในเรื่องการใช้งานก็ดี แล้วก็เรื่องการทำ modify ทำรถแข่งนะครับ เครื่องยนต์ทำ 1,000 แรงม้าง่ายๆเลย ไม่มีอะไรมากเลยครับ ไม่ต้องใส่ของอะไรเยอะแยะก็ได้ 1,000 แรงม้านะดูหน้าตาภายในดีกว่าว่า Supra หน้าตาหล่อเหลาไหมข้อดีจุดเด่นของภายใน Supra ข้างนู้นข้างนู้นหน้าตาคอนโซล Supra นะออกแบบมานะแบบค่อนข้างจะแบบว่าเหมือนเครื่องบินไหมอารมณ์แบบว่า cockpit เครื่องบินนะในยุคนั้นคือคอนโซลอ่ะจะบิดหาคนขับทั้งหมดนะครับไมค์เมยช่องอะไรทุกอย่างจะเป็นทำเป็นกลมๆเหมือนเกจวัดของซิ่งอะไรเงี้ยหน้าตาก็ดูแบบซิ่งจ๋าเลยให้ Supra อันดับ 5 เพราะว่าความ rare ยังหาได้อยู่หายากจริงแต่ยังพอหาได้แล้วก็เรื่องของราคามูลค่าค่าตัววันนี้ไม่ขึ้นเหมือนรถหลังข้างหลังผม3คันนี้นะค่าตัวยังถูกที่สุดนะครับไปดูอันดับ 4 ในดวงใจผมนะอันดับ 4 ที่มีความทั้งความ rare และเรื่องราคาที่ขยับมาเหนือกว่าเจ้า Toyota Supra นี้นะไปดูอันดับ 4 ของผมนะครับว่าคือรถอะไรไป อันดับ 4 rare item อีก 1 คันนะครับ นี่เจ้า Skyline R32 GTR นะครับ นี่เป็นไงหล่อเหลามากคือตอนนี้ GTR ราคาขึ้นทั่วโลก คนเล่นทั่วโลกนะครับ ความหายากคือต้องบอกก่อนคือนิสสัน R32 เนี่ยมีทั้ง GTS และ GTR นะ GTS ยังพอหาได้ราคาค่าตัวอาจจะยังไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเป็น GTR แท้ๆนะ GTR แท้ๆมูลค่านะวันนี้ผมว่า 4 ล้านบวกนะครับ 4 ล้านบวก ส่วนคันนี้เจ้าของไม่ขาย ไม่ต้องทักมาถามไม่ขายเราไปดูหน้าตาว่าทำไม R32 ถึงเป็นที่ยอดนิยมอันดับ 4 นะแล้วก็รถมีดีอะไรนะครับผมให้ดูในใต้ฝากระโปรงดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับไป คันนี้ก็ยังเป็นเครื่องเดิมตรง body นะครับ เป็นเครื่อง RB26 นะครับรอเราไหมอันนี้เป็นขึ้นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ มีการ modify มาแล้วทั้งตัวนะครับ เครื่องยนต์ทำทุกอย่างที่ Midnite Garage นะครับ จูนไป 770 แรงม้านะครับ คันนี้ขับสนุกมาก ข้อดีของ R32 GTR นะครับ นี่ GTR แตกต่างกับ GTS ยังไง ง่ายๆเลยครับ นี่เลขตัวถัง BNR 32 นะครับ คือถ้าเลขตัวถังเป็น BNR จะเป็น GTR นะครับ ถ้า GTS จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ GTR จะขับเคลื่อน 4 ล้อนะ ข้อดีและก็เป็นรุ่นที่นะวันนั้นเป็นรถที่ไม่ได้ขับ 4 full time เป็นรถที่ค่อนข้างฉลาดนะ จะขับ 4 ต่อเมื่อมีการล้อฟรีล้อหน้าและล้อหลังไม่สัมพันธ์กันนะครับ จะมีระบบ pressure ส่งแรงดันมาทำให้รถขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ โดยอัตโนมัตินะ แล้วพอวิ่งด้วยความเร็วสูงๆ จะปลดระบบขับเคลื่อน 4 ล้อออกนะครับ เป็นกระจายกำลังนะครับ เป็น 30 70 อะไรประมาณนี้นะ ตัวเครื่องยนต์นิสัยเครื่องสไตล์ RB26 นะ เป็นเครื่องใช้รอบสูงนะครับ ขี่มันมากอะเสียงดุดันเสียงหวานมาก โดยส่วนตัวชอบมากนะ ชอบ RB26 เหมือนกัน ใช้งบประมาณในการ modify ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างคันนี้จะทำให้ได้ 700-800 แรงม้าต้องเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ ลูกก้านแคมทุกอย่างต้องมี แต่ถ้าเป็น 2J ที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ใส่เทอร์โบแปะไปลูกเดียวได้แรงม้าเลยนะครับ เครื่องยนต์ของ RB26 ทุกอย่างจริงๆก็ดีครับ แต่ตอนนี้มูลค่าเครื่องก็แพงขึ้น ตัวรถก็แพงขึ้นมากนะครับ ถ้าใครจะโมหรือเก็บ R32 นะ ต้องคิดดีๆนิดนึงว่าเงินในบัญชีพอไหม <laughs> ส่วนตัวไม่มีปัญญา สมัยก่อน GTR 32 น่าจะอยู่ล้านกว่าบาทนะครับ หลักล้านล้านถึงล้านกลางประมาณนั้นนะ คันนี้ก็มูลค่าไม่น่าผมว่าไม่น่าเกิน 2 ล้านนะวันนั้นนะ เรามาเอาราคามาเทียบไม่ได้แล้วครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ ราคาที่ผมเทียบประมาณ 5 ปีที่แล้ว แต่วันนี้ทะลุเกิน 4 ล้านแน่นอนนะครับ 4 ล้านผมว่าเจ้าของรถไม่ขายแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการ modify อะไรเพิ่มเติมไปด้วย ไปดูภายใน R32 นะ R32 ภายในจะผมว่าโดยส่วนตัวจะดิบๆเถื่อนๆหน่อยไม่เหมือน Supra อ่ะเนี่ยภายใน R32 นะครับจะสไตล์แบบเรียบๆง่ายๆนะครับผมว่าได้อารมณ์ดิบๆดีนะ ในยุคนั้นยุค 90 นะจะมีเกจวัด 3 ตัวนี้นะครับ GTR จะมีแถมมานะเกจวัด 3 ตัวนี้ ก็มีวัดแบตเตอรี่อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แล้วก็วัด boost นะครับมีจอแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลประมาณนี้จริงๆเรียบๆไม่ค่อยมีอะไรมากนะอันนี้ทำการเปลี่ยนชุดเบาะหน้าเบาะหลังเป็น Nismo แล้วก็มีคันนี้ถือว่าสภาพภายในแล้วก็ตัวรถค่อนข้างจะแบบ 8-90% เลยคือพี่ฮงเป็นนักเล่นรถนะ เก็บสะสมรถแล้วรถทุกคันที่เขาเก็บมีมูลค่าทั้งนั้นเลยนะหายากอันดับหนึ่งคือต้องหายากมีเจ๋งกว่า R32 อีกนะ อันดับ 3 นะ เจ๋งกว่า R32 คันนี้เจ๋งกว่ายังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะว่าทำไมผมถึงจัดอันดับให้คันนี้เป็นอันดับ 3 นะครับ มีมูลค่าและความแรมากกว่าเจ้า R32 คันนี้อีก เราไปดูกันนะครับ อันดับ 3 ครับไป อันดับ 3 ในดวงใจผมนะครับ ความ rare และเรื่องราคาเป็นอันดับ 3 นะครับ มีความหายากมากกว่าเจ้า R32 GTR และมูลค่าค่าตัวณตอนนี้ใกล้เคียงกัน อาจจะเรื่องความแพงเหรอ มูลค่าหาไม่ได้ดีกว่ารถคันนี้หาไม่ได้นะครับ คือเจ้า Mazda RX-7 นะนี่หน้าตา เพื่อนๆอาจจะบอกว่า RX-7 ขายล้านกว่าบาทเองนี่ทำไมมันถึงหายากกว่า แล้วก็มูลค่าจะแพงกว่า R32 GTR ได้ยังไง คันนี้เป็นตัวพิเศษท็อปสุดๆ เรียกว่าท็อปเหรอ เรียกว่าหาไม่ได้เลยดีกว่า บ้านเรามีไม่น่าเกิน 5 คันที่เป็นรถ RX-7 Spirit R นะครับ คันนี้คือเป็น RX-7 Spirit R นะ ไปดูว่าความแตกต่างของ RX-7 Spirit R กับทั่วไปต่างกันยังไงนะครับ คือบอกก่อนว่ามันจะเป็นรถปี 2002 นะครับ เป็นลายผลิตสุดท้ายแล้วมี 1,500 คันบนโลกนี้นะ อยู่ที่นี่ 1 คันนะครับ เปิดให้ดูห้องเครื่องก่อนดีกว่า จะได้เห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ หน้าตาห้องเครื่องนะครับ เรียกว่าจุดเด่นของ RX-7 นะครับ คือเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ลูกสูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์โรตารี่นะ หน้าตาเครื่องจะเป็นสามเหลี่ยม ไม่ได้เป็นลูกสูบกลมๆขึ้นลงแล้ว เป็นการหมุนนะครับ การสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์เวลาสตาร์ทจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่มันเครื่องจะเป็นเครื่องที่ไม่ค่อยมีกำลังอัดมาก แต่ใช้รอบนะครับ เป็นเครื่องใช้รอบนะ ขับขี่สนุกนะทำไมถึงเป็น Spirit R แตกต่างยังไงนะครับ เลขตัวถังเป็นเลข 6 นะครับ เลข 6 แล้วจะเป็น Spirit R ไหมไม่เกี่ยวนะ มีเพจตัวนี้ Car Model RX-7 Spirit R นะครับเขาบอกเลยนะจำนวนคันที่ 577 จาก 1,500 คันบนโลกนี้นะครับ แล้วมีจุดแตกต่างอีกที่ไม่เหมือนของ RX-7 ทั่วไปนะ เรื่องล้อแม็กนี่ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กลาย BBS นะครับ BBS Mazda ดุมดำ และตัวเบรกจานเบรกจะเป็นเจาะรูนะครับ นี่จานเบรกจะเป็นสล็อตรูเจาะรูมาจากโรงงานเลย และตัวคาลิเปอร์จะเป็นสีแดง Mazda นะครับ แก้มเป็น Spirit R นะครับ ที่แตกต่างและเห็นชัดเจนสุดๆ ก็เป็นเรื่องของภายในไปดูภายในนะครับ ว่าภายใน Spirit R แตกต่างยังไงนะ คันนี้ภายในใหม่มากอะต้องใหม่นะ เพราะว่าตัวรถเป็นปี 2002 แล้วแล้วสภาพดีมากนะ แอบส่องก่อนแอบส่องก่อนรถ 110,000 กิโลนะ กี่ปีแล้วอะ20 ปีแล้ว เกือบ 20 ปีแล้ว วิ่ง 100,000 กิโลคือสภาพดีมากนะ ข้อแตกต่างของ Spirit R กับ RX-7 ทั่วไปนะครับ นี่เรื่องเบาะเลย เขาให้Recaro ผลิตให้นะ โดยเฉพาะนี่เป็นไง หลัง Tomcat มีลาย Kevlar นะครับ แล้วเบาะเนี่ยจะมีพิเศษคือมันกระดกได้ นี่มันกระดกได้ เป็นหลังแข็งที่กระดกได้นะ เวลาขับอะไรเงี้ยคือ RX-7 เป็นรถที่ค่อนข้างจะแคบนะ เวลานั่งก็ค่อนข้างอึดอัดเดี๋ยวผมนั่งให้ดูดีกว่าเพราะว่าผมตัวอ้วนนะ แน่นเลย แน่นเลย เวลาเข้ามาข้างในแล้วก็เนี่ยแน่น รถ Minor Change นะครับ ปี Minor Change จะมี Airbag แล้ว ตัวคอนโซลจะเป็น Airbag แล้ว แล้วจะมีเพจรองนี่ เพจรองเหยียบเท้านะ แตกต่าง แล้วชุดคอนโซลนะครับ คอนโซลชิ้นนี้นะ และแผงข้างทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีเทาๆแล้ว ไม่ใช่สีดำหรือดำเงานะครับ จะเป็นสีเทา ไม Spirit R นะ มีโลโก้เลย เป็นรูปสามเหลี่ยมโรตารี่นะ ตรงนี้ แล้วพวกพวงมาลัยเบรกมือแล้วก็หัวเกียร์จะเป็นด้ายแดงเย็บด้ายแดงนะครับ ที่แตกต่างชัดเจนนะ อันนี้เป็นรถ Spirit R แท้ๆนะ ไม่ได้ย้ายของนะครับ หายากมากๆมากๆ1,500 คันทั่วโลกครับ ความ rare ผมเลยจัดให้เป็นอันดับ 3 นะครับ เดี๋ยวไปดูอันดับ 2 กันดีกว่านะครับ อันดับ 2 คือรถอะไรนะ อันนี้โคตร rare โดยส่วนตัวไม่เคยเห็น ไม่เคยมีมา service ที่อู่แล้วไม่เคยขับคันนี้ rare มากนะครับ ไอ้คันก่อนหน้านี้ทุกอย่างอาจจะเคยแต่ Spirit R โดยส่วนตัวก็ไม่เคยสัมผัสเหมือนกันนะ มี RX-7 เคยขับเคยมีการ service อะไรนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เคยสัมผัสเป็น Spirit R นะดูก่อนเดี๋ยวบอกเขาพัง อันดับ2นะครับเราเดินทางมาถึงอันดับ2แล้วนะครับเจ้าคันนี้นะสุดยอดรถนะครับ Honda NSX นะครับนี่หน้าตาหูยที่สุดของที่สุดนะคือสุดยอดของ Honda แล้วนะครับอยู่ในเรียกว่าห่วงโซ่อาหารสูงสุดถ้าเป็นสัตว์ก็สิงโตเอ๊ะไดโนเสาร์สิงโตดูแบบยังไม่ยิ่งใหญ่พอ T-Rex คันนี้คือที่สุดสูงสุดของ Honda นะสูงสุดในใจผมด้วยของรถซิ่ง 90 คือแบบที่บอกโดยส่วนตัวไม่เคยสัมผัสไม่เคยเห็นตัวเป็นๆด้วยเคยเห็นแบบผ่านๆไม่เคยได้แบบมายืนใกล้ชิดเงี้ยลูบคำลูบคำเนี่ยหน้าตาไง Honda NSX นะครับอันนี้เรียกว่าโฉมรุ่น NA1 เป็น Honda NSX NA1 นะครับมี NA1 แล้วก็มี NA1 Type R NA2 NA2 Type R ประมาณนี้คันนี้พี่ฮงนำเข้ามาเองเหมือนเจ้า Spirit R นะครับคันนี้มาจากญี่ปุ่นเนี่ยกลิ่นญี่ปุ่นยังอยู่เลยกินว่าหึงฉุนกินวาซาบิวาซาบิขึ้นจมูกไปดูหน้าตาผมพาไปดู NSX คันนี้ดีกว่าหูยคือบอกก่อนคันนี้ความแรอันดับหนึ่งเลยที่ว่าหายากว่าหายากแล้วแต่เรื่องของสภาพนะครับตัวรถคันนี้รถปี 94 นะครับนี่มาดูปีรถตรงนี้นี่ NSX Custom Made by Honda Tochigi Factory บอกปีอยู่นี้นะครับปีผลิต 94 นะครับปี 1994 คันที่ 137 นะครับโอ้คันนี้เป็นไงรถปี 94 วันนี้ปีอะไร 2021 เกือบ 30 ปีแล้วล่วงเลยเวลามานานขนาดนี้คันนี้วิ่ง 11,000 กิโลนะวิ่งน้อยกว่ารถที่เราไปหาซื้อใช้งานทั่วไปบนท้องถนนอีกนะคือสภาพป้ายแดงเลยดีกว่าเนี่ยน่าดูสภาพโหแบบขอสักครั้งขอสักครั้งบุญตุนนะบุญตุนต้องบอกว่าบุญตุนเลยนะคือเฟอร์รารี่มูลค่าที่แบบแพงๆเรายังหาซื้อได้นะ NSX นี่หาน่าจะหูยากมากแล้วนะได้สภาพขนาดนี้หูเหมาะสมกับผมไหมเพื่อนๆว่าเหมาะสมไหมไม่เหมาะสมครับไม่มีปัญญาซื้อไปดูหน้าตาเครื่องไหมว่าเครื่องหน้าตาเป็นยังไงให้ดูเครื่องนะโอ้ป้ายแดงไม่แน่ใจนะเอาเวลาเมื่อย้อนไป5ปีที่แล้ว NSX รุ่นนี้นะครับหาซื้อได้ผมว่าน่าจะ2ล้านไปปลายถึง3ล้านต้นหาซื้อได้อยู่นะณวันนี้เลข7ล้านทะลุแน่นอนนะครับ7ล้านทะลุแน่และตัวรถหายากมากๆนะไปดูหน้าตาห้องเครื่องไหมนี่เครื่องยนต์เป็นไงเครื่องยนต์ไฮบริดใช้แบตเตอรี่ลูกเดียววิ่งได้นะครับสุดยอดมากเลย NSX อันนี้เป็นส่วนของไว้เก็บสัมภาระแล้วก็หม้อน้ำอยู่ข้างหน้านะครับเครื่องยนต์ NSX เป็นเครื่องยนต์วางกลางถ้าเป็นรถ 90 จะ MR2 Ferrari เป็นไงสไตล์พวก Ferrari พวก R8 อะไรพวกนั้นคือสไตล์ซุปเปอร์ car และเครื่องยนต์วางกลางไปดูหน้าตาเครื่องยนต์จริงๆหน้าตาของเครื่องเป็นไงนี่ดูความใหม่ดีกว่าผมโชว์เรื่องความใหม่ดีกว่าคันนี้ใหม่กว่ารถที่บ้านทุกคันอะรถปี 2020 ยังไม่สภาพอย่างนี้เลยอะกิฟมากทุกอย่างแบบเหมือนซื้อเวลาดีกว่าคันนี้ผมว่าถ้าเหมือนได้ซื้อเวลากลับคืนมาไปดูห้องเครื่องจริงๆนะอยู่ข้างหลังฮึบนี่เป็นกระจกครอบแล้วก็มีตัวบังร้อนอีกทีหนึ่งชึบแล้วก็อุ้ยไม่เคยอยู่ตรงไหนอะโอ้ นี่ดูหน้าตาเครื่องยนต์ณยุคนั้นนะครับเป็นเครื่องยนต์ V6 นะเครื่องยนต์ V6 280 แรงม้าเครื่องยนต์ NA นะครับไม่มีระบบอัดอากาศนะที่เราพามาดูทั้งหมดวันนี้เครื่องยนต์เทอร์โบทั้งหมดนะครับแตกต่างกันเรื่อง CC เรื่องลูกสูบมีทั้งโรตารี่แล้วก็ 6 สูบ 2,600 cc 3,000 cc คันนี้เครื่องยนต์ V6 3,000 cc นะครับ NA ทำแรงม้าออกมาได้ 280 แรงม้าโหไม่ธรรมดานะผมว่าน่าจะขี่มันนะหูใหม่มากกลิ่นวาซาบิยังอยู่เลย เนี่ยเป็นไงโหหล่อเหลามากคันนี้แบบผมจัดให้เป็นอันดับ 2 ในดวงใจผมนะคือบอกก่อนนะเป็นรถในดวงใจ Midnite Garage นะครับอย่าดราม่าว่าเฮ้ยต้องมีรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นที่ผมจัดอันดับคือรุ่นที่ผมชอบแล้วก็ผมมองว่าหายากแล้วก็วันนี้ทุกวันนี้ค่าตัวมันแพงขึ้นไปแล้วเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยลืม R34 หรือเปล่า R34 ผมยกเป็นรถปี 2000 ขึ้นนะจริงๆอาจจะผลิตปี 9899 แต่ลากยาวไปยันปี 2000 ผมว่า R34 ผม ไม่มาเป็นรถ 90 ดีกว่าวันนี้พามาดูเรื่องรถ 90 นะครับรถมูลค่า 7 ล้านนี่คือไม่ได้เป็นราคาตายตัวแล้วก็ซื้อขายกันนะครับอาจจะแพงกว่านี้ด้วยคือ 7 ล้านขั้นต่ำก็ยังไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งความหายากและสภาพผมก็ยังไม่ให้เป็นอันดับหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูอันดับหนึ่งกันนะครับว่าอันดับหนึ่งคือรถอะไรนะแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่พี่ฮงไม่ได้มีไว้ในครอบครองนะครับพี่ฮงอาจจะแบบหาไม่ได้และเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงไปดูอันดับหนึ่งดีกว่านะครับว่าอันดับหนึ่งคืออะไรนะไปเดี๋ยวผมพาไปดูอันดับหนึ่งเลย เป็นไงครับเพื่อนๆได้เห็นอันดับ 5 4 3 2 อันดับ 1 ยังไม่เห็นนะอันดับ 1 ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลนะอยู่ที่อู่นี่นะครับให้ดูก่อนนะครับนี่ Sin VS14 เป็น part Pandem นะครับ Rocket Bunny ยังไม่ใช่นะอันนี้เป็นชุดแต่งหน้าบอสนะครับอันนี้ก็ยังไม่ใช่อันดับ 1 ในดวงใจผมนะ 200X เป็นไง 200X คันนี้ก็สวยงามนะแต่ก็ยังไม่ใช่คันนี้ก็เป็น custom อ่ะจากัวธรรมดาไปนี่มาฝั่งนี้เดี๋ยว Evolution ที่จะพูดถึงนะครับคือ Evolution ยังไม่ใช่ Evolution ก็ยังไม่ใช่แล้วถ้าเป็น Nissan GTR คันนี้อ่ะ GTR คันนี้เหรอ GTR จริงๆก็ถือว่าเป็นรถที่เหมาะสมนะเหมาะสมแต่ไม่ใช่รถ 90 ปี 2000 กว่าแล้ว GTR เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2006 2007 ยังไม่ใช่นะ 350Z เปิดประทุนก็ไม่โดนตา Nissan Cefiro สุดท้ายท้ายสุดคือ Nissan Cefiro ไม่ใช่ยังไม่ใช่รถ rare เพราะ Cefiro ยังมีในบ้านเรานะครับเป็นรถที่มีซื้อขายบ้านเราได้ปกติณทุกวันนี้ราคาก็ยังไม่ขึ้นไปมากมายกระโดดจนแบบไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นอ่ะจับต้องได้อยู่พาไปดูอันดับหนึ่งเลยดีกว่าเฉลยเลยไปดูอันดับหนึ่งของเรา อันดับหนึ่งเดินทางมาถึงแล้วนะ อันดับหนึ่งในใจตลอดกาลนะครับเฟียส131 หรือเจ้าคุณปู่เฟอร์รารี่ของเรานั่นเองนะ คือผมบอกกันนะ การจัดอันดับ Midnite Garage นะครับ ด้วยความพอใจของผมเองนะ ไม่ได้อ้างอิงตลาดโลก ไม่ได้อ้างอิงใครนะครับ รถที่พาเพื่อนๆไปดู โดยส่วนตัวถือว่าเป็นรถที่หายาก rare item ทั้งนั้น มูลค่าสูง หายากที่สุดคือนี่ทำไมถึงจัดปู่ไว้ในอันดับหนึ่งรู้ไหมมันรถของช่อง Midnite Garage ไงเลยเป็นอันดับหนึ่งสนิมเนี่ยหายากไหมดูเครื่องยนต์ดีกว่า พาไปดูเครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์เป็นไง นี่ เฟียสเฟียสสมรรถนะเครื่องยนต์ของเจ้าคุณปู่นะครับ เอาจริงๆนะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ <laughs> น้ำลายฟูมปากหมดแล้ว อันดับหนึ่งในใจ Midnite Garage นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆได้ไปดู 5 อันดับรถซิ่ง 90 rare item EP นี้ไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เยอะๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ขอบคุณพี่ฮงนะครับ วันนี้ถ้าไม่ได้พี่ฮง เราคงไม่ได้มีรถ 90 rare item มาให้เพื่อนๆได้ดูนะ ผู้ใหญ่ใจดี SPP View นะครับ ล้อไกอานะครับ ยังไงฝากติดตาม Midnite Garage นะครับ ไปก่อนครับ เจอกันครับ บ๊ายบายครับ